โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เออ
อันนี้ชุบชุบได้เลยไหม
ปลุกพี่เอซ่าขึ้นมาก่อนก็ได้
ฮะแต่แต่อีกสามนาทีแล้วนะนะอีกสองนาทีแล้วนะ
เออเหมือนเพื่อนจะมีมี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันย่อยมันย่อยตอนไหนก็ได้
โอเคนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งเรื่องไว้ให้ค่ะที่สภาไม่เป็นไร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเกลเดี๋ยวพี่ขอคุยธุระก่อน
ได้
เอาเขาไปคุยธุระก่อนครับ พี่เอซ่า ไอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไอตรงนี้ค่อยค่อย ย่อยได้ไหมพี่
ย่อยภาษาอะไรวะปืนเหมือนเดิมเลยกู
ไม่ผมจะบอกมันมีเรื่อง
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องกับดูไว้เนี่ย
ตีกับดูไว้ห้าสิบเอ็ม
กูนอนแป๊บเดียวมีเรื่องกับดูไว้ห้าสิบเอ็ม
เขาบอกว่าพี่
เอ้ยมึงห่อกูต่อเลยกูไม่ตื่นแล้วกูนอนแล้ว ห่อกูเลยกูนำร่องให้เอา
ตีสามเมื่อกี้ฮัลโหลป๊าป๊า
เรียกแก๊งมาเดอะโดมทั้งหมด
ไปข้างบนไปข้างบนเพื่อนหนูเหรอ
ไปข้างบนก่อนไปข้างบนก่อน
ได้นะ
เรียกมาเดอะโดมทั้งหมดตอนนี้
เรียกทำไมอ่ะ
เอ่อแป๊บนึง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  เออ
ไปไอคุย ไปค่ะครับ ได้ได้ครับหนูหนูขอคุย
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
เข้าใจครับเข้าเข้าใจหมดทุกอย่างเลยเพราะว่าเพื่อนเพื่อนในแก๊งหนูก็มีเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเลยอะครับ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอไปคุยกันเรื่องวันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวหนูมาบอก
เอาเอา เอา
อย่าไม่งอม
ป๊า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 
อยากงอม
ให้เขาไปคุยในห้อง
ได้
หนูเรียกให้แล้วนะ ป๊าป๊า
คืบอะแปดสิบอะ
เกียวเต็มใส่สูตรแล้วลูก
เออไปใส่สูตรเลย
เรียกให้เรามา
กดเงินมาอย่าง
ขวัญใจเรียกดีเคกับอาเทน่า
ที่ไปแล้วห้าล้านให้วุฒิให้วุฒิตกไปแล้ว
ที่นี่แหละ
อ้าวแล้ว
ไม่ไม่ดีเคอะพี่
ก็ห้าสิบล้านรวมเลยไม่ได้ก็สองล้านมันอ๋อมันต้องยื่นห้าล้านห้าล้านเหรอ
ถามใจยังไงอ่ะมันมันต้องยังไง
มันต้องยังไงอ่ะมันต้องเป็นห้าห้าล้านเหรอ
เนี่ยหนูทำเป็นโลกก่อนเนี่ยไม่มันเป็นสอง
เกียวทำไมเป็นเราอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวก็งงเหมือนกัน
อะไรเกลเกิดอะไรขึ้น
พ่อหนูโทรมาบอกให้เรียกแดงมันนี่ให้หมดเลย
เอ้า
ใส่สูทด้วย
เอ้า
ถูก
ไปใส่สูทก่อน
หยุดอยู่ไหนวะน้องไอ้กี่น้องพี่
งงว่ะ
เดี๋ยวก็งง
อะไรวะ
มันทุกแก๊งเลยมั้งน่ะที่โดนเรียก
ไม่แล้วเซตอีสปอร์ตเราซ้อมอยู่หมดเลยนะ
ไม่เป็นไรก็
กำลังจะกดห้องเหมือนกัน
เอาคนที่รู้เรื่องแล้วก็ ไอ้นี่ได้อะมาพี่วิลเลียมอะไรเงี้ยดูปะพี่เอเจอะไรแบบเนี้ยมีใครแบบพอฟังแล้วรู้เรื่องไหมล่ะนอกจากไอ้แดกอะ
ไม่เจ
ไม่รู้เรื่องเลยหรือไม่รู้เรื่องงง
ฮัลโหลป้าป้าดูไว้เรียกเราไปที่เดอะโดมใส่สูทด้วยด่วนเออด่วนเลยใส่สูทมาด้วยมาทั้งหมด
อุ้ย
เกลไม่มีตังค์
กระเป๋าอะไร
เป่าสามสามเจ็ดนะ
เดี๋ยวหนูแต่งตัวก่อนแล้วหนูโทรไป
เออได้โทรมาเลย
ไม่ต้องโทรแล้ว
โอเค
เออดูเป็นคนขึ้นมาหรอเลยเนาะพี่อ่ะไม่ใส่สูทเป็นคนเลยอ่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้เป็นคนหรอ
ตอนหน้านี้ไม่ค่อยเป็นคนเท่าไหร่
ทำไมหวยออกที่ดีเควะ
เกล
ให้ผิดเครื่องก็ให้ไปเถอะไม่ใช่เหมือนกันหมดอ่ะคนเราต้องมีผิดพลาดกันบ้างไอ้เต้านั่นแหละเรียกกูมาเป็นไงล่ะ
เอ้า
แล้วเรียกใครมาแล้วบอกแล้วไม่ต้องมาจะมาหาดูไว้เขาทำไมล่ะ
ไม่ไม่ถ้าถ้าเราไม่มาเขาก็โทรหาเกลอยู่ดี
ไม่เขาอาจจะยังนึกถึงไม่ได้ไงก็คือเขาเจอหน้าเกลอ่ะเขาเลยนึกถึงได้หรือเปล่า
นี่ไงไอแดงเป็นนักสู้เป็นไง
บอกเพื่อนได้ใส่สูทว่ะ
ไอเขียวเป็นนักซิ่งเลยไอแดงไอเขียว
ใช่ไหม
ที่ผายเลย
ไอแดงเป็นนักสู้ไงเป็นไงล่ะมึง
เรียบร้อยไอแดงไอเขียว
ไอเขียวใครมาน่ะ
พี่ดำเราต้องลงไปคุยกับเขาไหมพี่
ใช่
สิบสองลงลงต่อสี่สิบไอเกียร์ดีเคมึงคุย
ฮัลโหล
ครับ
ให้รวมกับไอเทน่าตีพวกกูอยาก
รวมกันนะเออ
ก็พี่เฉินมันบอกอย่างนี้ไอ้เฮียให้กูทำไงอ่ะ
พี่ครับพี่ครับไอไม่รวมตีได้ไหมครับพี่เพราะว่าพวกผมมีไอ้นี่มีแผนจะจะตีอาเทน่าเหมือนกันครับ
อ๋อโอ้ยไอสัตว์ไปไปเรียกพี่เฉินมาหากูดิโทนี่เรียกพี่เฉินขึ้นมาหากูดิคุยกับ
เอาอะไรมาเนี่ยใช่เหรอวะไอ้เหี้ยกูยังไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ่ะแล้วทำยังไงเนี่ยอ้าวมึงเรียกพี่ดำก็ได้เรียกพี่ดำให้กูก็ได้
พี่
พี่ดำพี่ดำเขาจะคุยด้วย
ใช่เหรอ
นี่คือเขาบอกว่าเขาอ่ะมีแผลกับอาเทน่าเขาจะเคลียร์เขาไม่อยากรวม มีกี่คนวันเนี้ย
พี่
ไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันครับเพราะเพิ่งอีสปอร์ตก็เพิ่งออกไปซ้อมกัน
ได้คิดว่าได้ไหมตีได้ไหมวันนี้
ขับกับผมก็ได้ผมเอาฮอมา
จะยื่นอ่ะกูจะยื่น
นี่นี่อยู่นี่
เก็บแผลเดิมเคยพูดไปแล้วถ้าแพ้ไอวิลเลียมรู้
อ๋อ
ถ้าอาเทน่าแพ้ถูกไหมจำได้ไหมจำได้ไหมไอเกลจำได้ไหม
จำได้นะป๊า
เออสรุปแพ้ถูกไหม
แพ้
อืมให้เวลาเตรียมตัวด้วยนี่ไม่ได้ช้อนเลยพี่ดำ
ต้องตีคืนนี้เลยเหรอนะ
วันนี้
ไม่รู้ไอเกียร์ไอเกียร์เป็นคนจิ้มมา
หลังเที่ยงคืนใช่ไหมป๊าหรือว่าตอนนี้
ขอเวลาแป๊บโทนี่พี่เฉินเหม่ออยู่ปะยังอีกเหรอโอ้ยเรื่องเป็นล้านแป๊บนึง
เกียวบอกพรุ่งนี้ได้ไหมวันนี้เพื่อนซ้อม
ใช่เพื่อนซ้อมมีสปอร์ตกันเป็น
กูก็กำลังจะกดห้องเลยเนี่ย
บอกบอกว่ามี
เล่นเลยไอเกล
สี่ทุ่มเล่นจบ
อันนี้คือนัดกันมาไว้แล้วปะ
ปัดไม่ปัดเรื่องของเองกูเล่น
ป๊าป๊านะ
เป็นอะไร
หนูซ้อมซ้อมมีสปอร์ตกัน
เรื่องของมึงกิจของมึงไม่ใช่กิจของกูเฮียไปจะปัดไม่ปัดเรื่องของมึง
ไม่แต่คนคนสองคนคนสองแก๊งรวมเยอะอยู่แล้วลูก
เออไปคุยกันเอาเองถ้าไม่อยากคุยถ้ามีแผลอยากตีก็แล้วแต่
พี่ครับอันอันนี้คือผมต้องรวมกับอาเทนาจริงนะครับพี่
จะรวมก็รวมจะไม่รวมก็ไม่รวมเรื่องของมึงมึงจัดการกันแก๊งมึงเองสิเพราะกูมีหน้าที่ยื่นเออ
พี่หลงก็เสียเปรียบนะคิดเอาดี
งอม
พวกผมไม่อยากรวมครับพี่
อ๋อ
เห็นเรา
กูมีตังค์แค่หมื่นห้า
แล้วแต่เรา
ทำไง
ไอ้เฉินเขาบอกด้วย
มึงจะเก็บเงินอะไรแล้วมันมาที่ขนาดนี้นะเพื่อนมันก็ต้องเล่นถ้าเขาจะเล่น
เอาเท่าที่พวกผมเหมือนกันนะผมพวกผมไม่รวมครับ
ไม่คือเราเจอเรา
รวมหนักนะ
เราเจอเราก็
เสียเปรียบเรานะ บอกก่อนพี่บอกก่อนมันเสียเปรียบเราเองนะ มันไม่ไม่มีผลกับพี่นะ
เอาลองคุยกับเทน่าไหม
พี่เฉินสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
แต่รอพี่เอมาเจรจาสักครู่นะ
คือไงนะหลง
ของหนูยี่สิบล้าน
ยี่สิบ
ไอ้หมออุ้มดิ
แป๊บนึงนะครับพี่เดี๋ยวรอพี่เริ่มเข้ามาแป๊บนึงครับ
ปล่อยตัวไว้เลย อะไรครับเจ๊ถอดรองเท้าให้ทีนึงสวยแล้ว
ใช่ใช่
หาคุยกันอยู่พี่
เน็กไทหายเน็กไทหายช่วยด้วยแอลลี่ไปใส่เน็กไทก่อนได้ไหม
เองเองยังจะมีเวลาใส่เน็กไทเหรอ
เออเน็กไทหาย
พอไว้สัตว์
ไม่ไม่กองหน้าวิลเลียมเราอยู่ไหน
อืม
กองหน้าวิลเลียมเราอยู่ไหน
พี่เล่มหน้ากดห้องอีสปอร์ตอยู่มั้ง
อ๋อโอเค
ไอ้สรุปคุยไปแล้วนะครับเริ่มกี่โมง
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มโอเคงั้นตามนั้นปะเขาจะลุมไม่ลุมจะเข้าหลัง
บอกบอกให้พี่เกียร์รอก่อนบอกให้พี่เกียร์รอก่อน
มามาแล้วมาแล้ว
ให้พี่เจคุยพี่เกียร์
ว่าไง
คุยใครอะ
ว่าไงลิงเด็ก
คุยพี่เกียร์ก็ได้
พี่พี่พี่คนนี้มา
ครับพี่
ที่เราแล้วไอ้โจ
คุยพี่ดำก็ได้เนี่ยพี่ดำพี่ดำ
แต่ปัญหาคือแมวมึงซนจัด
วิ่งไปลุลุ
เอาหรอครับพี่
ซนแบบ
มามาแล้วครับ
ไปด้วยหนูอยากเจอแมว
เออได้แต่ว่ามันมันตัวเล็กมากเลยนะ
รับไปเกียร์ด้วยโจรับไปเกียร์ด้วย
เกียร์ก็กวนตีนด้วย
มันสองเดือนแล้ว
มันกำลังโดนแมวตัวใหญ่
ครับ พี่ดีเคมาแล้วครับพี่คุยอะไรครับ
พี่เกียร์
แล้วเกลเมื่อกี้อธิบายให้แกงด้วยลูก
เกล
พี่ดำไม่อยู่ให้แทงไหมพี่ แต่เขาเอารถ
อธิบายพี่ฟังหน่อย
แทงมาเลยแทงมาเลยน้าแทงก็ได้นะถือพูดอยู่อะ
เฮ้ยน้าแทงพี่เกียร์ให้หน่อยครับนะ
พี่แบ๊กพูดเลย
พี่พี่เกียร์ครับที่ยืนอยู่ครับโห
คือ
เออไอจอ
อ่าดูไว้เขาจะให้เรารวมตีกับอาเทนา
นะ
เพราะเขาจะเคลียร์แผลเก่าแล้วด้วยตอนที่
เทอะไรครับ
เรื่องมิเกล
กูรุนล็อก
ไงเท
กูรุนล็อก
เกล
เทเทอะไร
ใช่ตอนที่ที่เรื่องมิเกลแล้วเราตีแผลอาเทนา
ไม่ได้เท
พี่แกบอกว่าจะเคลียร์เรื่องนี้ด้วยเขาเลยให้เรารวมกับอาเทนาไปเลย แล้วเขาบอกว่าถ้าจะรวมถ้าเราจะรวมตีกับอาเทนาหรือไม่รวมอันนี้ก็แล้วแต่เราแต่สุดท้ายเราก็โดนอยู่ดี
อ๋อโอเคงั้น
โอเค
มาแจ้งแล้วกัน
อันนี้เขาให้เราจะเราเราตัดสินใจว่าเราจะรวมหรือไม่รวมก็แล้วแต่
เมื่อกี้ไปทำเรื่องอะไรมาตอนนั้นพี่ยังไม่รู้อะ
พี่รถ
เรื่องที่พี่เรียกอธิบาย
ค่ะ หนูไป หนูไปซนมานะ
โอเคงั้นก็ก็ไม่ต้องรวมก็มิเกลจะได้รู้ว่าถ้ามิเกลไปโซนิกแกงจะรับผิดชอบแบบไหนจะได้เป็นบทเรียน ไม่ต้องรวมไม่ต้องหารกับใครเข้าใจปะโอเคไหม
แต่แต่ของเรามันมีมันมีคนซ้อมคนอะไรด้วยปะ
เล่นวัน
กูกำลังจะกดห้องเลยเนี่ย
ใช่เขาบอกว่าเล่นเลยสี่ทุ่มปะ
เขาเล่น
เลยสี่ทุ่ม
ที่จะถึงเลยนะ
เดี๋ยวเขาโอ้โห
เขาไม่ได้จะเล่นหลังเที่ยงคืนไหม
เอาก็ก็น่ะก็มันก็เป็นบทเรียนที่น้องจะได้ได้รับรับรู้อะพี่มองว่าไม่ต้องไปรวมหรอก
เท่าไหร่เท่านั้นหมายเฟรน
กูไม่รวม
อืมไม่รวม เพราะว่า
ไม่รวม
ของเรา
ถ้าพูดตรงๆนะเราเขาก็ก็ก็มีเรื่องต้องคุยเหมือนกัน
แต่ในใครหายช่วยด้วย
เอ๊ะแต่ตังค์เหลือหมื่นแปดมีใครอยู่ไหม
ขอตีแม่งแทนเลยปะล่ะ
เอ่อไม่เป็นไรพี่
เขาบอกแล้วแต่ว่าจะปัดหรือจะเล่น
ไอถ้าถ้าพ่อให้ผมคิดนะถ้า
เท่าไหร่นะพี่เล่นเท่าไหร่
เออ
ไปเราใช้ร่วมบ้านเดี๋ยวไปคุยที่บ้านดีกว่า
ถ้าปัด เราไม่ต้องปัดหรอก ถ้าปัดแล้ว
ไม่เดี๋ยวพี่จะได้บอกเป็นเรื่องเลยว่าว่าไม่ปัด
เล่นไปเลย
เออไม่ปัดไม่
เล่นเท่าที่มีอ่ะ
มันต้องเล่น
เขาเขาไม่ระบุเขาไม่ระบุจำนวนมาพี่ไม่รู้เหมือนกัน
เล่น เท่าที่มีอ่ะเราต้องรับก่อนเราถึงจะรู้ว่าเขายืมมาเท่าไหร่
เอ่อพิมพ์โลครับ
บ้า
ของของดีเคไม่ปัดครับ แล้วก็ไม่รวมครับ แจ้งแจ้งดูไว้ให้หน่อยครับ
แม่งเพื่อนมีกันอยู่สามสิบคนถึงปะวะ
สัตว์หนู หนูทำเรื่อง ใช่ป้าบอกเราแพ้ซาเวียแต่คือ
จะไปส่ง
มันก็เป็นเพราะหนูนั่นแหละมันก็เรื่องมันก็เกิดจากหนูอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งบาร์บี้นะ
ได้
ไหนแดกอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
พาไปร้านเสื้อผ้าหน่อย
อะไรวะหนูนี่งงเลย
ไม่รู้ว่าเกลจะไปกับพี่ก่อนป้าแต่บีให้เพื่อนพี่มารับก็น่าจะได้รีบไปเซ็ตของ